สวัสดีนะครับ สวัสดีลูกค้านะครับภูมินะครับจากเต็นท์จามอรถสวย สวัสดีแฟนเพจเต็นท์จามอรถสวยโปรยูสไบนะครับและ YouTube Channel รถกระบะแต่งซิ่งมือ 2 ราคาถูก by จามอรถสวยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปกันนะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเต็นท์จามอรถสวยอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 2 จังหวัดปทุมธานีและที่สำคัญเลยนะครับเรายังไม่มีนโยบายรับจองออนไลน์นะครับถ้าลูกค้ายังไม่เห็นรถนะครับโอเควันนี้เรามีรถคันใหม่มาโชว์นะครับผมแคปโฟออโต้เครื่องยนต์ 3,000 สภาพเนี่ย1 ใน 100เลยนะครับสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปชม story กันก่อนนะครับสวัสดีลูกค้านะครับภูมินะครับจากเต็นท์จามอรถสวยนะครับอาจจะขออนุญาตพูดเสียงเบานิดนึงนะครับพอดี อยู่ในสถานที่ราชการแล้วก็แถวนี้เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับตัวลูกค้าก็ไม่พอใจนะครับที่เรามาถ่ายวิดีโอแบบนี้แต่ว่าเราอยากทำ story คันนี้ให้ลูกค้าดูจริงๆว่ารถคันนี้มันสวยมากสวยแบบสวยเว่อร์ๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าหลุดรอดมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงนะครับทีนี้ระหว่างรอพี่จามอนเนี่ยทำสัญญาเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดเบื้องต้นกันก่อนนะครับ รถคันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ เดิมๆเลยนะครับห้องเครื่อง นี่นะฮะ รถจอดนานถึงขนาด เขาเรียกว่าอะไรขี้เกลือขึ้นเลยนะฮะเห็นไหม แต่ว่าไม่ใช่รถจมน้ำแน่นอนนะครับถ้ารถจมน้ำเนี่ยมันจะไม่ใช่สภาพนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยเดิมหมดเลยนะครับเดิมจัดเลยนะฮะ เดิมจอดฝุ่นขึ้นเลยนะฮะเนี่ย นะ น็อตไม่ขยับนะครับน็อตแก้มไม่ขยับ โอเค body สวยนะครับ ภายนอกก็ตามสไตล์นะครับ ผู้ใหญ่นะครับ ด้านหลังนะครับ อะไรแหลกอันนี้ไม่ได้ให้ไปนะครับ ลูกค้าถอดเก็บไว้ <laughs> โอเค เดี๋ยวอาจจะขออนุญาต เบอร์ทะเบียนนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยพอใจเลยที่ผมมาอัดวิดีโอนะฮะแล้วก็ภายในนี่ ให้ดูว่าภายในสะอาดมากนะครับปกติถ้าเป็นตัวเตี้ยเบาะสีขาวเนี่ยมันจะเลอะหมดละนะครับ อันนี้ด้วยความที่ว่ารถน่าจะใช้น้อยนะครับเบาะมันก็เลยยังขาวๆอยู่นะครับ เห็นไหมปกติเบาะสีขาวของ D-Max ปีนี้ครับมันจะเลอะนะครับ นี่เห็นไหมฮะ คอนโซลอะไรสวยหมดเลยนะครับ นี่อันนี้ยังอยู่เลยครับพลาสติกนะฮะ เดี๋ยว ผมให้ดูเลขไมล์นะครับตอนแรกอ่ะผมก็ไม่เชื่อหรอกนะครับ แต่พอมาเห็นสภาพรถเห็นอะไรหลายๆอย่างเชื่อละนะครับ เลขไมล์ 45,800 โล เลขไมล์น้อยมากนะครับ น้อยน้อย น้อยจนน่าตกใจนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมก็ไม่เชื่อคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องไปหาวิธีพิสูจน์ว่าลูกค้ากอไมล์มาหรือเปล่านะครับไม่ใช่เต็นท์กอไมล์นะฮะพิสูจน์ว่าลูกค้ากอไมล์มาหรือเปล่านะครับอันนี้ถ้าลูกค้าฟังอยู่ผมขออภัยนะครับคือเป็นข้อสงสัยจริงๆนะครับเพราะว่าลูกค้าที่ขายรถให้เราก็เป็นแฟนเพจของเต็นท์จามอรถสวยด้วยนะฮะ มันก็ ถือว่าเป็นรถที่สวยคันนึงนะครับไมล์ก็น้อยจัดๆเลยแต่ว่า ยังไงเนี่ยเราก็ต้องขอสงสัยเหมือนที่เวลาลูกค้าจะมาซื้อรถเราลูกค้าเขาก็สงสัยเราเหมือนกันนะครับเราต้อง สร้างความโปร่งใสให้มากที่สุดนะครับจริงๆอ่ะคันนี้ ลูกค้าเนี่ยเคย โทรมาสอบถามเราแล้วทีนึงแต่ว่าราคาที่ลูกค้าอยากได้เนี่ยคือมันสูงมากสูงจนเราไม่สามารถเอาไปขายต่อได้นะครับพอเราเอาไปขายต่อไม่ได้เนี่ยปุ๊บ มัน ก็พูดยากนะครับเราก็เลยว่า ถ้างั้นนะขอผ่านไปก่อนดีกว่าแต่ว่า บังเอิญว่า อยากจะได้ story ของรถคันนี้ มาขายว่าครั้งหนึ่งในเต็นท์จำรถสวยเนี่ยมันเคยมีรถปี08 09เนี่ย สวยแบบสวยกิ๊บๆนะครับลูกค้าไม่ได้ใช้เลยนะฮะมีมาเหมือนกันก็อยากจะเอารถคันนี้ไว้เป็น story ไว้เป็น signature นะครับส่วนกำไรเนี่ยคันนี้คุยกับพี่จามอนคุยกับพี่จุ๋มแล้วว่าต้องทำใจนะครับคือไม่ได้กำไรแน่นอนเพราะว่า ถ้าราคารถเราซื้อถูกอ่ะมันก็ไม่ได้รถสวยแต่ถ้าเกิดเราซื้อรถแพงนะครับรถสวยๆเนี่ยมีเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะโดนด่าหรือเปล่านะฮะแต่ว่าให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ดูจากรถรอบๆแล้วเนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่ารถอาจจะจอดนานจริงนะฮะนี่เห็นไหม นะฮะ โอเคผมไม่ได้บอกนะว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนด่าโดนจับนะครับแต่ว่าอยู่ในสถานที่ราชการละกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปลงรายละเอียดลึกๆกันที่เต็นท์ดีกว่านะครับตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะครับผม เราก็กำลังขับ 3,000 ออโต้ตัวเตี้ยตัวเตี้ยโรงงานนะครับมีหลังคากลับไปที่เต็นท์กันนะครับ ทีนี้ ต้องบอก feeling ก่อนว่ารถคันนี้เป็น 3,000 ออโต้ที่ ไม่มีระบบ VGS เนาะเป็น 3,000 ออโต้ธรรมดานะครับตีนต้นเนี่ยอาจจะมีอาการอืดนิดนึงนะครับแต่ว่าพอตีนปลายเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะลอยลำก็ขับสบายนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่แบบอยู่ปริมณฑลขับขี่ใช้งานทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าต้องการความรุนแรงความรวดเร็วนะครับใน 3,000 ออโต้อันนี้อาจจะไม่ตอบจุดประสงค์ของความต้องการของลูกค้าสักเท่าไหร่นะครับรถโดยรวมเนี่ยคือสมบูรณ์แบบไม่รู้จะสมบูรณ์ยังไงแล้วนะครับไมล์น้อยสภาพสวยเครื่องยนต์ดีมากๆมากจนไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวยังคิดไม่ออกเลยว่าคันนี้จะจัดทรงแบบไหนเนื่องจากว่าบุคลิกของรถคันนี้ออกมาในแนวผู้ใหญ่จ๋าเลยนะครับเราก็ขอไปนึกกันแป๊บหนึ่งนะครับว่าเราจะทำทรงแบบไหนกันดี
ตอนนี้ก็เอารถเข้ามาเช็คประวัติที่ศูนย์ด้วยนะครับแล้วก็มา service ที่ศูนย์เลยทีเดียวนะครับให้ช่างช่วยดูสภาพด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ เดี๋ยวในเรื่องของเอกสารต่างๆเนี่ยขออนุญาตไม่ได้เอาออกในคลิปนะครับเนื่องจากว่าทางพนักงานเนี่ยเขากลัวมีความผิดซึ่งผมก็เข้าใจนะก็คิดว่าการที่เราเอาประวัติของภายในของศูนย์ออกมาเนี่ยมันจะมีความผิดแน่นอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจ จะปริ้นไว้ให้ละกันนะครับผมโอเคนะฮะ คือถ้าลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับดูอยู่ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวผมอะที่มีข้อสงสัยตรงนี้แน่นอนเรื่องเลขไมล์แต่ว่า ทางลูกค้าที่มาซื้อรถต่อจากเราเนี่ย ก็คงจะมีข้อสงสัยเช่นกันว่าทำไมมันถึงน้อย น้อยมากนะครับทีนี้เท่าที่ลองดูในประวัติอะก็คือทุกอย่างถูกต้องตรงตามที่เจ้าของเก่าแจ้งหมดก็คือประมาณสักหลายปีก่อนหน้านี้รถเคยมา service ใหญ่ที่ศูนย์ทีนึงที่เหลือก็เป็น service ทั่วๆไปนะครับรายการ service ที่หนักที่สุดก็คือปัญหาเบรกติดนะครับเนื่องจากว่า รถจอดนานนะครับโอเค ก็โอเคการันตีได้ว่ารถคันนี้ ไมล์แท้นะครับทีนี้ผม ได้แอบถ่าย ข้อมูลตรงนั้นไว้แล้วนะครับแต่ว่า ขออนุญาตยังไม่ได้เอาโชว์ในคลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางพนักงานเนี่ยเขาจะมีความผิด นะเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมาดูรถคันนี้แล้วสนใจนะอยากขอดูข้อมูลตรงนี้ทางผมก็ยินดีนะครับน้ำมันเครื่องแบรนด์ของตีเพชรเขาเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ลูกค้าสบายใจได้รถคันนี้ไมล์แท้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราให้ทางช่างศูนย์เนี่ยช่วยเช็คสภาพอีกทีนึงเนื่องจากว่ารถจอดนานนะครับรถจอดนานนะครับ เราก็ได้รับจ็อบมาแล้วนะครับน่าจะอีกประมาณเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะเสร็จเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับ
ตอนนี้เราก็ service เสร็จแล้วนะครับเช็คสภาพเช็คอะไรเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวขอแก้ไขในคลิปก่อนหน้านี้อีกนิดนึงนะครับที่บอกว่าเบรกติดจริงๆแล้วประวัติของลูกค้าไม่ใช่นะครับคล้ายๆกับว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับลูกปืนล้อมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าในคอมเมนต์ในระบบเนี่ย เขาแค่แจ้งว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้จอดนานนะครับรถก็มีการอาจจะระบีลูกปืนล้ออะไรไปอย่างเงี้ยนะครับก็โอเคสมเหตุสมผลนะครับลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ แจ้งความจริงทั้งหมดนะครับโอเคผมก็สบายใจนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ตกใจเหมือนกันที่เจอรถคันนี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกให้ลูกค้าของทางเต็นท์จามรถสวยเชื่อผมนะครับไม่ได้บอกว่าให้ลูกค้าของทางเต็นท์จามรถสวยเชื่อคลิปนี้แต่อย่างใดขอให้มาดูให้เห็นกับตานะครับยังไงเนี่ย การ present ในคลิปนะครับก็คงไม่ชัดเจนเท่ากับลูกค้ามาเห็นสภาพรถจริงๆแล้วลูกค้าจะรู้สึกเลยว่าออร่าของรถคันนี้มันออกนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันใหม่มัน perfect ทุกอย่างแหละแต่ ก็ อย่าเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิป นะครับขอให้มาดูรถจริงละกันแล้วก็ รถที่มีการใช้งานน้อยๆอย่างเงี้ยครับผมอาจจะขออนุญาตเอาไป warming นะครับเพื่อป้องกันการ defect นะครับเวลาลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับอันเนี้ยพอถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเนี่ยปุ๊บเห็นความแตกต่างเลยครับว่ารถเนี่ยวิ่งลื่นขึ้นก็เป็นไปได้ว่าลูกค้าที่เป็นเจ้าของเก่าเนี่ยอาจจะถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ค่อยตรงระยะตรงระยะคืออะไรปกติรถเนี่ยถ้าเลขกิโลเมตรไม่ค่อยขยับนะครับ มักจะต้องให้ลูกค้าถ่ายทุก6เดือนหรือ1ปีนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้บางทีอาจจะปีหนึ่ง2ปีถ่ายทีก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้รถลื่นจัดๆเลยนะครับผมขับเนี่ยผมรู้สึกถึงความแตกต่าง ตอนแรกที่ได้มากับตอนหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องชัดเจนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชม story ส่วนหนึ่งกันดีกว่านะครับคลิปเปิดตัวคลิปนี้นานไปนิดนึงต้องขออภัยโอเคครับ
So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out 'cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your gray. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away, I know one day we'll come back around. The future is now. The future is now. The future is now. I waited for you in the passenger seat. There's only so far I can ride in your dreams. While you were chasing everything else but me, I'm starting to break out from your gray. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away, I know one day we'll come back around. The future is now. The future is now. I'm not backing down, 'cause the future is now. Not backing down, 'cause the future is now. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The Fire you stole away. I know one day we'll come back around. The future is now. The future is now. The future is now.
ตอนนี้ก็รื้อเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของโครงสร้างกันก่อนนะครับ เสาซีสวยคมทุกอย่างนะครับ หลังคานะครับ เสาบีนะครับเสาซีอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเสาเอ นะครับ เสาเอ แนวหลังคานะครับ แนวหลังคา เสาเออีกฝั่งนึงนะครับ แล้วก็เสาบี นะครับ เสาซี แนวหลังคาด้านหลังนะครับโอเค คันนี้ก็ภายในสะอาดนะครับ ใช้วิธีใช้ผ้าเช็ดเอาได้เลยนะครับ ไม่เหนื่อยมากนะครับผม ตอนนี้เราทำความสะอาดเบาะเสร็จแล้วนะครับ ข้อเสียของเบาะตัวเตี้ย4ประตูเนี่ยคือถ้าเป็นคราบฝังลึกเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือมันจะเอาไม่ออกนะครับ เนื่องจากว่าสีเบาะเขาเป็นสีขาวนะครับ แต่โดยรวมก็ได้สัก 70% ละกันนะครับ 70% แล้วก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ผมไม่กล้าขัดแรงกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผ้ามันบางแล้วนะครับ เอาพอประมาณดีกว่านะครับ แล้วก็ ในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ก็เสร็จหมดแล้วแหละนะครับ รอ ประกอบละ นะนี่นะพรมเพิ่มอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู เรายกฝาเครื่องออกแล้วนะครับ เพิ่งเอาออกนะครับ แน่นมากนะครับ ความเดิมของมันนะฮะ ฝุ่นคากเลยนะครับ โอ้นะฮะ ก็จะมีรอยรั่วซึมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ ปัญหาโลกแตกของอีซูซุนะครับ พอรั่วตรงนี้ก็จะเยอะมาบริเวณนี้เลยนะครับนะฮะ ท่อนี้ชอบแตกไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ เดิมๆแห้งๆนะครับ นี่ ปิ๊งนะฮะขออนุญาตเลียนแบบยูทูบเบอร์นะครับ อันนี้ ใช้น้ำฉีดอย่างเดียวนะครับ สรุปว่าไอ้ที่มันเป็นเลอะๆไอ้ที่มันเป็นขี้เกลือ เป็นฝุ่นกับน้ำยาแว็กนะครับ ที่เหมือนกับศูนย์บริการเขาเคลือบไว้แล้ว เขาไม่ได้เอาฟองน้ำถูอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็เลยจับเนี่ยฮะ นี่พอเราแค่ไล่น้ำฉีดเบาๆนะครับ ทุกอย่างขึ้นมาหมดเลย marker ต่างๆนะครับ นี่สวยมากนะครับผม ก็อาจจะไม่ล้างแล้วนะครับ ถ้าฉีดออกประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วแหละ อยากให้ลูกค้าเห็นสภาพจริงๆของมันละกันนะครับผมสำหรับ D-Max Cab 4 Auto คันนี้
Ba-dum-bum. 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 Easy as pie,
Lemon, apple, or cherry. Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be? And you make my candy-coated heart melt. When you take my hand and I am under your spell. Baby, I crave your affection when it's dipped in sweet confection. Honey, you're my sugar. I'm pleased as punch, whether spiked or sparkling. You make me tipsy and bubbly. If you're dessert, I want the last course first. Oh, how I love all your candy kisses, and I'm addicted. Oh, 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 I can't have just one, no. You make my candy-coated heart melt. When you take my hand, then I am under your spell. Oh, and you make my candy-coated heart race. When you take my hand and we go stargaze. Baby, I crave your affection when it's dipped in sweet confection. Honey, you're my sugar. And baby, I crave your affection when it's dipped in sweet confection. Honey, you're my sugar.
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ D-Max Cab 4 เครื่องยนต์ 3,000 เกียร์อัตโนมัติปี 08.09 คันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโมเดลปี 09 นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็รถคันนี้เป็นรถที่สวยนางฟ้า เราเอาเข้ามาเพื่อเป็น signature ของทางร้านเราเลยนะครับ ไม่ได้คาดหวังกำไรเลยเพราะคันนี้แทบไม่มีกำไรเลยนะครับลูกค้าโอเคเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านหน้ากันนะครับคันนี้นะครับด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเนื่องจากของเขาเป็น 3,000 รุ่นท็อปและไฟตัดหมอกพร้อมคาดโครเมียมนะครับกระจังหน้าเป็นของโมเดลปี 09 นะครับจริงๆรถคันนี้เป็นโมเดลปี 09 หรือแพลตินัมนะครับ เราพาไปชมรายละเอียดในส่วนของด้านข้างกันมาที่ด้านข้างกันนะครับคันนี้จะทรงลงล้อนะครับตามสไตล์แรกๆของเราเลยนะครับคือเน้นใช้งานล้อไม่ล้นล้อและยางเบิกใหม่นะครับจัดทรงด้วย TE 37 ก้านตรงหยอดแดงนะครับสำหรับคันนี้เนื่องจากว่าเราอยากจะคงคอนเซปต์ของรถคันนี้ให้ลักษณะแนว clean clean นะครับเหมาะต่อการใช้งานและด้านข้างนะครับกระจกมองข้างพร้อมไฟ LED และโลโก้ SLX นะครับรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถบ้านแท้ๆไม่รู้จะแท้ยังไงแล้วนะครับซึ่งหายากมากสำหรับโมเดลตัวเตี้ยและที่สำคัญนะครับอันนี้คือท็อปที่สุดของเขาในสมัยนั้นซึ่ง ของเดิมเกียร์ธรรมดาก็ว่าหายากละพอเป็น 3,000 ออโต้ ยิ่ง rare item เลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านหลังนะครับเหมือนเดิมนะครับจัดทรงลงล้อ fitment ด้านหลังเนี่ยรัดด้วยล้อ TE 37 การตรงหยอดแดงความกว้าง 10.5 นิ้วนะครับยังคงคอนเซปต์เดิมคือคันนี้ไม่ได้โหลดเยอะนะครับเนื่องจากว่ายังอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเน้นในการใช้งานเป็นหลักสติ๊กเกอร์ D-Max Cab 4 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเราพามาชมรายละเอียดในส่วนของด้านท้ายกันข้ามมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับแน่นอนคันนี้มีหลังคา Carryboy นะครับก็เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานแล้วกันนะครับเหมือนโฆษณาขายบ้านเลยนะไม่มีไรนะครับใครที่ชอบรถแนวนี้นะครับก็รีบมาคว้าเพราะว่าการที่เรามีหลังคา Carryboy เนี่ยมันสามารถเก็บของกันฝนนะครับมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับคันนี้เป็น Carryboy ซีรีส์8นะครับผมข้างในก็สวยงามนะครับเราทำการคาสปาหลังคาให้ด้วยนะครับนี่ด้านท้ายนะครับมีกระบะ liner เดี๋ยวพามาชมโครงสร้างกันก่อนนะครับคันนี้ในส่วนของหมุดด้านซ้ายเป็นหมุดเดิมจากโรงงานนะครับผมชายล่างเดิมไม่มีผุมีริ้วรอยแค่เล็กน้อยนะครับและหมุดด้านขวาเดิมจากโรงงานนะครับตัวหลังคาสภาพสวยนะครับ แต่ก็อาจจะมีเสื่อมโทรมบ้างไปตามกาลเวลาลูกค้าไม่ซีเรียสโดยภาพรวมเนี่ยตัวหลังคาสภาพมากกว่า 70% นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ที่พิเศษกว่าคันอื่นๆที่เราเคยขายมานะครับคือคันนี้มีกระจกมองข้างแต่งด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่กระจกมองข้างกระจกมองหลังละกันนะครับซึ่งเป็นกระจกมองหลังที่เพิ่มทัศนวิสัยด้านหลังนะครับเวลาให้ลูกค้าถอยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของโครงสร้างกันจริงๆอ่ะโครงสร้างลูกค้าเห็นจากสตอรี่อยู่แล้วขออนุญาตแนะนำอีกรอบนึงนะครับผม ตามสไตล์ของเราเลยนะครับโครงสร้างเราสวยรถของเราการันตีได้ว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยตัดต่อไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยตะแคงนะครับเม็ดน้ำทุกอย่างอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับ ครบหมดนะครับผมโอเคต่อเนื่องกันเลยภายในนะครับคันนี้เนื่องจากว่าของเขาเป็น4ประตูตัวเตี้ยภายในของเขาจึงเป็นโทนสีขาวนะครับจะแตกต่างจาก Highlander นะครับ Highlander จะเป็นสีดำนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นสีขาวเนี่ยครับมันจะค่อนข้างดูแลรักษายากแต่เนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นรถสายจอดเจ้าของใช้น้อยมากนะครับภายในเลยยังคงสวยสะอาดสดใสและออร่าออกนะครับผม เลขไมล์รถคันนี้นะครับพูดไปใครก็ไม่เชื่อนะครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ 45,000 โลนะครับลูกค้าการันตีไมล์แท้นะครับเราทำการเช็คประวัติจากศูนย์แล้วนะครับไมล์แท้เราก็ทำการเช็คประวัติการสวิตมาทั้งหมดแล้วรถคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยตัดต่อไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นที่เกี่ยวกับตัวถังเลยนะครับมีแค่การสวิตตามระยะนะครับหนักที่สุดก็คือทาจาระบีลูกปืนล้ออันนั้นไม่รู้เรียกว่าหนักหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของตำหนิรถคันนี้ก่อนจริงๆอ่ะเราได้ทำการถอดฝากระโปรงไปทำการแก้ไขในส่วนของแลกเกอร์แล้วนะครับซึ่งตำหนิตรงนี้เกิดจากขี้นกนะครับอันนี้อยากจะแนะนำลูกค้าที่ มีการจอดรถในที่โล่งแจ้งนะครับให้ระวังขี้นกด้วยนะครับนี่ขี้นกกัดสีนะครับก็อันไหนมีตำหนิเราก็บอกมีตำหนินะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่ได้เก็บรายละเอียดตรงนี้ไปให้เนื่องจากว่ายังคงอยากให้คอนเซปต์สีเดิมจากโรงงานไว้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าผมทำการ service ในส่วนของตัวแลกเกอร์ให้ใหม่แล้วนะครับเพื่อให้ ตำหนิตรงนี้กลืนไปกับตัวสีรถนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับว่ารถคันนี้สภาพสวยงามไม่มีชนนะครับเดี๋ยวผมขอได้เปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับในส่วนของสภาพสีรถคันนี้โดยรวมเนี่ย 90% ละกันเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนชิ้นที่ทำสีก็คงจะมีแค่หลังคาแคลิบอยนะครับอันนั้นก็ยังไงก็ต้องทำสีอยู่แล้วถ้ารถมีการติดตั้งหลังคาเข้ามานะครับ <coughs> เราพามาชมในส่วนของโครงสร้างของห้องเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้ตัวน็อตนะครับมีการขยับที่เรานะครับเนื่องจากว่าเราถอดไปปรับสภาพในส่วนของแลกเกอร์สีฝากระโปรงมานะครับ น็อตแก้มข้างเดิมไม่มีขยับนะครับคานหน้าเดิมเพจเดิม rivet เดิมทั้งหมดนะครับในส่วนของน็อตแก้มขวาและน็อตฝากระโปรงด้านขวาขยับเล็กน้อยนะครับแต่การันตีได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยตัดต่อนะครับฝากระโปรงยังเป็นฝาเดิมอยู่นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องยนต์นะครับรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 cc เทอร์โบนะครับ 4 Speed Matic หรือเกียร์อัตโนมัติ 4 speed นะครับเลขไมล์ 45,000 กิโลเมตรน้อยมากๆนะครับน้อยที่สุดตั้งแต่เคยขายมานะครับและเครื่องยนต์เนี่ยสวยมากๆนะครับรายละเอียดแบบจุดสำคัญสำคัญตาม marker ต่างๆเนี่ยอยู่แทบจะครบหมดนะครับยังกระออกมาจากป้ายแดงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำนะครับท่อยางต่างๆรวมถึง marker ในส่วนของ ตัวเครื่องยนต์ด้านในนะครับส่วนที่ลึกที่สุดนะครับ สำหรับราคาจำหน่ายรถคันนี้นะครับต้องบอกกันว่าราคานี้เราแทบไม่มีกำไรเลยนะครับอย่างที่บอกไปเราขายเอาเป็น signature เท่านั้นว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยขายรถสวยขนาดนี้นะครับผมราคาจำหน่ายรถคันนี้คือ 359,000 บาทนะครับสำหรับโมเดล 4 ประตูเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 3,000 ตัวเตี้ยมีหลังคาคันนี้ผ่อนยาวสุดเนี่ย7 ปีละกัน 7 ปีก็อยู่สักเลข 7 ละกันนะครับถ้า 6 ปีก็อยู่สักเลข 7 เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะเป็น 7 ปลายๆนะครับส่วน 5 ปีเนี่ยขึ้นเลข 8 แน่นอนและลูกค้า เครดิตดีใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติใสลูกค้าไม่เคยมีการขอสินเชื่ออะไรมาก่อนเลยตั้งแต่เกิดมาในชีวิตก็อาจจะต้องขอดูเอกสารทางรายได้ก่อนเป็นสำคัญนะครับผมเต็นท์จำมรถสวยของเราเนี่ยอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 2 จังหวัดปทุมธานีนะครับผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้3 เบอร์นะครับเบอร์พี่จมรเบอร์พี่จุ๋มนะครับเบอร์ผมนะครับลูกค้าสะดวกโทรหาท่านใดโทรหาท่านนั้นได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถเน้นสภาพสวยกิ๊บๆนะครับแล้วก็ถ้ารถคันนี้ตรงโจทย์ต่อการใช้งานของลูกค้านะครับรีบมาคว้าเลยนะครับราคา 359,000 เนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ก่อนจะจบคลิปวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทุกช่องทางของทางเต็นท์จามอรถสวยและ Pro Use Bike นะครับรวมถึง YouTube Channel รถบัตรแต่งซิ่งมือ2ราคาถูก by จามอรถสวยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ มาแล้วมาแล้วนะครับนาวาร่า ราคา 200,000 กลางๆ หรือเปล่านะครับยังไม่รู้นะครับแต่เป็นเกียร์ออโต้นะครับภายในเบาะหนังแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันรอรีวิวถัดไปเลยนะครับผม